ขอผิวเข้ม ตาคม ผมยาว ไม่ใช่สาวบางโพนะครับ
ใช่ค่ะ หาได้
เฮ้ย Google ไหมเนี่ยพี่ จริงๆ สองพันสี่ ก็เป็นลูกค้าประจำได้
ได้ค่ะ
โอ้
ไม่ว่าราคาไหนเราดูแลเท่ากัน
feeling ผู้หญิงเราคัดบีฟได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ด้วยเหรอ
ได้
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
กระเป๋าสั่นเลยนะ ไปทางกระเป๋าสั่นเลยนะ
ต้อง ต้องมาแล้วแหละ
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่อง The Bank by Noar นะฮะกับรายการ The Bank เปิดรอบ โอ้โห อี พี ที่แล้วทำไปแล้วคนแบบ เรียกว่าคำถามมาเยอะกว่าเดิม วันนี้เลยต้องจัดและกลับมานะฮะ ให้ทุกคนได้มาพูดคุยกับคนที่รู้จริง แล้วก็มาเปิดรอบเปิดประสบการณ์กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้อยู่กับพี่ปิ๋ม เดี๋ยวผมชื่อผู้ชื่อผิด <laughs> พี่ปิ๋มแนะนำตัวหน่อยฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อปิ๋มค่ะ เป็นเชียร์แขกอยู่ The Bank นะคะ
เอ้ย หลังกล้องเมื่อกี้พูดดังกว่านี้นะพี่ปิ๋ม
จริงเหรอ?
เออ
ตื่นเต้นนิดหนึ่งค่ะ
มันต้องมีลุก มันต้องมีลุก เวลาเราอยู่หน้ากล้องใช่ไหม อ่า พี่เป๋ง พี่เป๋ง เอ่อ อยู่วงการอาบอบนวดมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ถ้าอยู่ในวงการนี้ก็นานค่ะ
อืม
แต่ถ้ามาเป็นเชียร์แขกจริง ๆ แค่ปีเดียวค่ะ
แค่ปีเดียว
ใช่ค่ะ
ถ้าในตำแหน่งอะประมาณปีหนึ่ง แต่ถ้าอยู่ในวงการจริงเป็นสิบกว่าปี
ใช่
ถูกไหม สิบกว่าปีพี่ โอ้โห พี่ปิ๋ม ต้องเรียกว่าพี่โปแล้วมั้ง
ไม่โปค่ะ
สิบปีโปเลยอะ ใช่ไหม
เบียร์โปค่ะ
เบียร์โป <laughs> เป็นเชียร์แขกที่ The Bank บานาหนึ่งปีเป็นไงบ้างพี่ เล่าให้ฟังหน่อย
ประสบการณ์เยอะมากตั้งแต่เสิร์ฟกัปตัน ค่อย ๆ ไล่ขึ้นมา เหมือนผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเราอาจจะพูดเก่งหรือเปล่า ณ ตอนนั้นนะคะ <chuckles> ณ ตอนนั้นก็เลยแบบว่าน่าจะเข้ากับลูกค้าได้ง่าย คุยกับลูกค้าได้ง่าย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตำแหน่งบริการเชียร์แขกเนี่ย ของมุมมองของพี่ปิ๋มเนี่ยทำอะไรบ้าง ตำแหน่งเนี้ยมันมีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็ดูแลลูกค้าตั้งแต่รับลูกค้ามาเลย ขาจรขาประจำ
รับลูกค้า
อย่างเงี้ย ก็ถามเลย ถามตรงประเด็นว่า "พี่มีใครดูแลไหมคะ?" อะไรอย่างเงี้ย ก็ถามเลย ลูกค้าก็จะบอกว่าคนนั้นคนนี้ หรือไม่ก็ไม่มี ส่วนมากขาจร
ไม่มี
ไม่มีเราก็รับไปนั่งโต๊ะได้เลย
รับไปนั่งที่โต๊ะได้เลย แล้วเราก็ดูแล
ใช่
take care
ใช่ ดูแลตั้งแต่ถาม
ในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าความรู้สึกเขา
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ ได้ข่าวว่าพี่ปิ๋มเนี่ยมีเป็นคนที่มีลูกค้าประจำเยอะ มีเจ้าประจำ แต่อยากรู้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอะ เล่าให้ฟังหน่อยดิ
ลูกค้าประจำก็จะมาเหมือน วี ไอ พี นะคะ ชั้น สอง อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าลูกค้าใหม่ส่วนมากจะรับมาหน้าร้าน บางทีก็ add LINE เรามาทาง Social อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาถามนู่นนี่นั่นว่าเด็กเป็นยังไง อะไรยังไง จะมาส่งรูปไหม อะไรอย่างเงี้ย
ส่งรูปไหม
แต่ถ้าส่วนมากลูกค้าถ้ายังไม่มาเนี่ย เราจะยังไม่กล้าส่งรูปให้
อืม เพราะอะไรพี่
เพราะ กลัวคลิปหลุดบ้าง กลัวรูปหลุด อะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากค่ะ
เฮ้ย อันนี้จริง
ใช่ แต่ถ้ามาปุ๊บ มาเจอเรา หรือเจอเชียร์แขกที่ร้าน อย่างเงี้ย เขาก็จะพูดแล้วว่า อะ เริ่มแบบจะมาเป็นลูกค้าประจำแล้ว กล้าส่งรูปให้ดู
อืม โอ้ย อันนี้เป็น point ที่ดี เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองคิดตาม
ใช่
ถ้าผมเป็นคนไม่เคยมา แล้วเวลาเราจะมาครั้งแรก สมมติเป็นครั้งแรกเนาะ มันจะมีความของกล้าๆกลัวๆในการเหยียบ เราอาจจะต้องขอรูปก่อน แต่บางทีก็ไม่ได้รูป เพราะเราไม่เคยมา เหตุผลก็คือ มันมี อาจจะมีคนที่ไม่ได้หวังดี เหมือนลูกค้าจริง ๆ ที่มาขอรูปไปแล้วอาจเอาไปใช้ ผมว่านี่เป็นพ็อยนต์สำคัญของแบบหลายคนที่แบบอาจจะหงุดหงิดว่า ทำไมไม่ได้รูป
ใช่ค่ะ ส่วนมากลูกค้าถาม
อืม
"ทำไมไม่ส่งรูป ที่อื่นทำไมก็ส่ง" หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็เหมือน save เด็กด้วย
เซฟเด็ก เซฟองค์
ใช่
เอ่อ เซฟร้านด้วยแล้วก็จริง
ใช่
ๆ ก็ไม่ได้อยากให้มันมีปัญหาเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แต่เราก็มีการอธิบายไหมครับ
ส่วน มีค่ะ
กับลูกค้าอาจจะบอกว่าใน
ต้องอธิบาย
เวย์ ไหนบ้างอะ?
ก็เหมือนประมาณว่า ถ้า "พี่คะ ถ้าพี่ยังไม่เคยมาใช้บริการน่ะ
อืม
ขอให้พี่อะลองมาดูก่อนได้ไหม" อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ต้องเรียกเด็กก็ได้ ให้มานั่งคุย นั่งดื่ม คุยกันก่อนว่า
อืม
"นี่นะ ร้านเราเป็นอย่างงี้ ๆ"
อืม
ใช่ค่ะ
คืออันนี้ใน เวย์ ลูกค้าใหม่จริง ๆ แล้วอาจจะมาแล้วยังไม่ต้องอันนี้ก็ได้
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
หรืออะไรงี้
ยังไม่ต้องเริ่มต้นก็ได้ค่ะมานั่งดู
เป็นฟีล
นั่งคุยก่อน
อืม เอาให้สบายใจก่อน
ใช่ นั่งคุยก่อนว่า เฮ้ย นั่งดื่มก่อน
พี่หมี แล้ว แล้วสมมุติว่าลูกค้าใหม่มา
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อเราหรือไม่ได้ใช้เลยในวันนั้นน่ะ มาแบบมาถามล้วน ๆ เหมือนที่คุยในแชตเลย
ค่ะ
โอเคไหมพี่
ได้
แล้วมีไหม?
มี มีเยอะด้วยค่ะ
มีเยอะด้วย
ใช่ เหมือนเขามาถาม มาดูหน้างานเลยว่าเด็กยังไง ทำไมถึงไม่ส่งรูปให้เขาดู พอเรามานั่งอธิบายมันอย่างงี้ ๆ ใช่ไหมคะ เขาก็ต้องเข้าใจเราแล้วว่าทำไมไม่ส่งรูป เพราะเด็กบางคนก็โพรไฟล์ บางคนก็มีแบบหลายแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ไหมครับ
บางคนเพื่อนเยอะ
อืม
มีหลายรูปแบบ
ใช่ โอ๊ย ผมพอ พอ พอยิ่งฟังยิ่งเข้าใจแทน
ใช่
พี่ปิ๋ม แล้วก็แทนลูกค้านะ
ลูกค้าส่วนมากลูกค้าจะถาม
อืม
จะบ่นแหละว่า หนึ่ง ทำไมเราทักมาแล้ว เรา add มาแล้ว
เออ ไม่ได้รูป
ทำไมไม่ส่งรูปให้ขอตั้งหลายรูป
ใช่ไหม?
หลายเรต
อืม
หลายราคา
จริง
ทำไมไม่ส่งให้
ทั้ง ๆ ที่เราพร้อมนะ ลูกค้าลูกค้ามองมือพร้อมมาก
ใช่พร้อม พร้อมมาก
พร้อมวิ่งแล้ว พร้อมใส่แล้ว
พร้อมค่ะ
แต่ไม่ได้สักที
ไม่ได้
มันขัดใจอะนะ
ใช่
เราก็ต้องซอฟต์และอธิบายให้ฟัง
ใช่แต่บางคนก็อยากเห็นหุ่น เราก็ต้องปิดหน้า
อืม เมื่อกี้พูดอะไรนะพี่ หะ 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 ไม่ใช่ ใช่ไหมครับ
ใช่
นึกว่าสระอำนะเมื่อกี้ตกใจเลยนะครับ อ๋อ เห็นหุ่น
เห็นหุ่น
เห็นหุ่น เห็นหุ่น ก็คือเห็นหุ่น อา แต่ แต่ผมเข้าใจลูกค้าทุกคนนะครับ
ใช่
แล้วก็พอ พอฟังอย่างงี้ชื่นใจแล้ว แต่ว่าใครฟังอยู่นะครับทางบ้านก็จริง ๆ แล้วเขามีเหตุผลของเขา สามารถมาแลกเปลี่ยนได้เป็นเรื่องปกติ
ใช่มีเหตุผล ใช่
อา เมื่อกี้ในมุมลูกค้าใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าเก่าล่ะพี่ ลูกค้าประจำ พี่ทำยังไงให้กลายเป็นลูกค้าประจำ แล้วลูกค้าประจำจะเป็นฟีลลิงไหน?
มีหลายแบบเลยลูกค้าเรา
อืม
บางคนก็เอา ไม่ทำโน่น ไม่ทำนี่ ไม่สัก ไม่อะไร เราก็ส่งรูปให้ดูเลย พอเป็น ล ลูกค้าประจำเราแล้ว เราสามารถที่จะส่งรูปให้ได้เลย ถามสเปกเลยค่ะ "พี่วันนี้ชอบฟีลไหน?"
คือ คือลูกค้าประจำนี่แทบจะมี list ให้ติ๊กเลย
ใช่ค่ะ มีเลย
ว่า เราเหมือนทำข้อสอบฟีล ๆ นั้น เลือกได้เลยว่าฟีลลิงไหน แล้วเราแบบกลับมาส่ง ส่ง feedback ให้แบบว่าตรงโจทย์เขาเลย เฮ้ย เก๋เลยอะ ซึ่งเขาอะต้องถามก่อนว่าลูกค้าประจำเนี่ยจะเป็น type เดิมตลอดไหม สมมุติว่าเขามี บรีฟ มาเป็นเหมือนเดิมตลอดเปล่า
ค่ะ
หรือว่าวันเนี้ย สมมุตินะ วันเนี้ยขอผิวเข้ม ตาคม
ใช่ค่ะ
ผมยาว ไม่ใช่สาวบางโพนะครับ อะ
ใช่ค่ะ
ไปอย่างงี้ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นอีก บรีฟ หนึ่ง วันต่อมาขอตากลมแล้วขอผมสั้น สมมุติ สมมุติผิวขาว มีแบบอย่างงี้ไหม?
มีค่ะ มีเปลี่ยนทุกวันค่ะ
มีเปลี่ยนทุกวันก็มี
ใช่ค่ะ
แล้วพี่บิ๋มทำไง?
บางคนจะไม่ซ้ำ
เออ
เหมือนเด็กนี้ขึ้นแล้ว
อืม
คนต่อมาจะไม่ขึ้น เปลี่ยนไปเรื่อย
ไม่ขึ้น อา
มีหลายฟีล บางคนก็ เอาเด็กซ้ำ ๆ เดิม ๆ กลุ่มเดิม เอนเทอร์เทน มัน
ฟีลฟังเพลงวน
ใช่
อา
แต่บางคนก็เปลี่ยน เปลี่ยนทุกรอบ ทุกครั้งที่มาใช่
เปลี่ยนทุกรอบ โอ้ แต่คำถามคือพี่ปิ่มก็สามารถหาให้ได้หรือ
หาได้
ตาม บรีฟ ได้
ได้ค่ะ
เฮ้ย กูเกิลไหมเนี่ยพี่
เอาแม่ไปเอ็นก่อน
อ๋อ <laughs> เฮ้ย โอ้โฮ นี่ อันนี้ชอบ ชอบ เก่งอะ ก็คือสามารถทำตาม บรีฟ ได้เลย จนเป็นลูกค้าประจำ อีกนิดหนึ่งที่อยากรู้ว่าก่อนจะเป็น ก่อนจากลูกค้าใหม่มาเป็นลูกค้าประจำ มันผ่านอะไรกันมา มันถึงกลายเป็นลูกค้าประจำพี่ เผื่อวันหนึ่งตอนเนี้ยคนลูกค้าใหม่เขาฟังอยู่แล้วแบบ เฮ้ย กูอยากซี้กับพี่ปิ๋มบ้างว่ะ ทำยังไงดีวะ
ลูกค้าใหม่ส่วนมากจะกล้า ๆ กลัว ๆจะเขิน
อืมใช่ๆ ๆ ๆผมเข้าใจผมเป็น
จะเขิน ส่วนมากจะเขิน เราก็พยายามแบบคุยไปเรื่อยก่อนเนี่ยคุย
อืม
คุยไปเรื่อย อย่างงี้ นั่งดื่มนั่งคุย
อ๋อแบบนี้ อันนี้พี่บอกถึงผมหรือเปล่า?
ไม่ คุย คุยพูดถึงว่าคุย
อาคุยไปเรื่อย
คุยไปเรื่อยคุยแบบดื่มไปด้วย
ครับ
เผื่อแบบ อา เริ่มแล้ว เริ่มแบบเข้าขาชนแก้ว
เข้าขา
อะไรอย่างเงี้ยกันแล้วเริ่มบอก
ใช่
"พี่ปิ๋มจัดมาให้ผมเลย"
อืม
แน่ะ จะถามสเปกเลยว่ายังไง
ยังไง
ใช่ค่ะ
อาแต่มันต้องมากกว่า
แล้วจัดให้เลยทีนี้
สองสาม ครั้งเปล่าพี่ หมายถึงเราต้องเสิร์ฟตรงกับลูกค้าใหม่จนกลายเป็นลูกค้าประจำเปล่า?
ใช่ค่ะ เหมือนครั้งแรกยังไม่ประทับใจ
อืม
ต้องทักไปแล้ว
อืม
หรือไม่ก็ทักมาครั้งที่สอง
อา อ๋อ ก็คือมีครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม แสดงว่า
ใช่ มันก็จะมีเรื่อย ๆ
พี่บิ๋มเนี่ยเวลาเราดูแลใคร หรือว่าเราเชียร์ใครอะ เราจะมีการเก็บ feedback หรือตามเขาว่าเขาอะมีความสุข หรือได้อย่างที่เขาต้องการหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ?
พอลงมาเราก็จะถามแล้วว่า "พี่เป็นไง โอเคไหม?" "โอ้โฮ ชอบมากเลยพี่" อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เราก็ต้องตามงานให้ได้แล้ว
โอ้ ทำไงให้นะว่าอ๋อ
ใช่
เขาชอบเพราะอะไร
ใช่
ๆ หรือถ้าเขาไม่ชอบล่ะ?
ไม่ชอบก็บอกว่า "พี่เดี๋ยวครั้งหน้านะ หนูจัดเด็ด ๆ ให้เลย" อะไรอย่างเงี้ย
อา แต่ถามได้ไหมครับว่าเขาไม่ชอบเพราะอะไร?
มี มันก็มีเหตุผล เขาก็พูดหลังไมค์ <chuckles>
หลังไมค์ หลังไมค์ฟีลแบบว่า
ใช่หลังไมค์
เอ่อ นู่นนี่นั่นตาม
ใช่ค่ะ
type แต่ละคนไป
ใช่ค่ะ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ
อืม มันไม่เหมือนกัน แต่ก็เข้าใจ
ใช่
แต่แล้วเราก็เก็บนั้นมาแก้ไขใช่ไหมครับแบบว่าเพื่อให้ตรงโจทย์
ใช่ค่ะ เราก็จะไปคุยกับพี่น้อง ๆ แล้วว่าเพราะอะไร
อืม อืม ๆ
บางคนก็อย่างงี้
แส
ๆ
อืม
ลูกค้าก็บอก "ไม่แบบนี้นะ <chuckles>
อาไม่แบบนี้
ไม่แบบนี้นะ" เออ ไม่ตรงโจทย์
เราเราจะเป็นแบบนี้นะอาก็คือเป็นการแชร์กัน
ใช่ เหมือนครั้งแรกที่มาไม่ประทับใจ บางคนเขายังไม่กล้าที่จะบอกสเปกเรา
เออ
บอกงานเราว่า ผมชอบอย่างงี้
ใช่ไหมครับ
แต่พอเราเชียร์งานไปปุ๊บ เขาบอก "อืม ไม่ค่อยเท่าไรนะ" อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
ก็มีค่ะ
ก็มี
พี่ไม่ต้องเขิน พี่บอกหนูมาเลย
อืม
หนูจะได้คุยกับน้องให้จะ
อ๋อแสดงว่าพ็อยนต์มันคือตรงนั้น
ใช่ ส่วนมากค่ะ
คือถ้าจะให้พูดกับขาใหม่ในวันเนี้ยว่า ถ้าอยากเป็นขาประจำ คือยูต้องไม่ต้องเขิน
อืม ใช่
อืม
ต้องกล้าพูดเลยถ้า
ต้องทำอะไรบ้าง ถ้าแบ่งเป็นข้อ ๆ เนี่ย สมมุติวันเนี้ย
อา เหมือน พี่มาปุ๊บ เงี้ย ยังไม่กล้าคุยกับผู้หญิงแล้ว
อืม
อยากเหมือนบางคนก็อยากคุยแต่กับเชียร์ผู้ชาย
ใช่ ๆ ไม่กล้าๆอืม
ไม่กล้าเปิด แต่บางทีเราไปนั่งปุ๊บ เปิดเลยว่า เหมือนเราอยากตั้งใจที่จะมาแล้ว
อา ต้อง ต้องมีตรงนั้นก่อนแล้วหนึ่ง
ใช่
แรกคือ
น่ะ
บอกความตั้งใจก่อน
ใช่ บางคนก็งบไม่พอ
อืม
บอกมา พี่บอกตรง ๆ เลย
ข้อ สอง คือบอกงบ
ใช่
อืม
ข้อ สาม บอกเลย สเปก
อืม
บอกงานด้วย เอางานบู๊ หรืองานธรรมดา หรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะจัดให้เลย เพราะเรารู้ว่า เราเคยเห็นเด็กทำงาน เราจะรู้แล้วว่าเด็กมันทำงานยังไง
อืม
ใช่
เราก็จะตอบได้ในส่วนของเขาแสดงว่าถ้าอยากเป็นลูกค้าประจำ
ใช่ ตอบได้
คุณต้องกล้าก่อน
ต้องกล้า
แล้วก็ต้องบอกสิ่งที่คุณมีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เราได้ช่วยคุณได้
ใช่ค่ะ
โอ
บอกต้รง ๆ เลย
บอกตรง ๆ เลย
บางคนตั้งใจมา เฮ้ย ผมมาดูเฉย ๆ ได้ไหมครับ ได้ค่ะ เราบอกได้ค่ะ
อืม ไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องเขิน เราคุยกันสบาย ๆ เลย
อืม เหมือนเพื่อน
ใช่
เหมือนเพื่อน เพื่อนช่วยเพื่อน
มาสอบถามเฉย ๆ ก็ได้ค่ะ สอบถามว่าเป็นยังไง ราคาเท่าไร เปิด Member เท่าไร อะไรอย่างเงี้ยถามได้เลยค่ะ
อืม ถามได้เลย เพราะเราก็เข้าใจใช่ไหม?
ณวันเนี้ยณวันเนี้ยคุณยังไม่ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นห้อง แล้วก็ ณ วันหน้าเราสามารถที่แบบว่าส่งโปรรายละเอียดให้ขึ้นห้องได้
อา
ใช่ค่ะ
โอ้ ดีครับ
นี่ให้ดูน้อง ๆ ก่อน อันนี้ให้พี่ดูว่าน้อง ๆ เป็นแบบไหน
ครับ เดี๋ยวผมเซฟใส่โทรศัพท์ <chuckles>
รูปสวย ๆ อะไรอย่างงี้
โอเค โอเค
ให้ดูหน้าก่อน
ผมกดเข้าไปได้ใช่ไหม?
ได้ค่ะ
โอเค อุ๊ย แต่ผมเจอจากรหัสอะ ผมรู้สึกได้ว่ามาแล้ว รหัสคือ ซี อี โอ เปล่า?
ใช่ค่ะ
รหัสคือแบบ ซี อี โอ อะ อา รหัสคือบอกมาแล้วอะ
ใช่ มันเยอะ ก็จะแตกต่างกัน ก็สมราคา
อืม อันนี้คือ ก็คือ confirm มาเบอร์ หนึ่ง แล้ว เอาผมขอรหัสใกล้กันได้ไหมอะ ผมอยากรู้อะ มีไหม แบบผมอยากรู้ว่าถ้า ถ้าคนทั่วไป อย่างเงี้ย ดูแล้วจะรู้หรือเปล่า?
ดูรู้ไหมเหรอ?
คือจริงเมื่อกี้อยากจะบอกว่า คือเห็นชื่อรหัสว่า ถ้า ถ้าไม่ได้คุยกับเขาก่อนเนาะ เราจะบอกว่ารหัสข้างหน้าคืออะไร แต่พอคุยแล้วเราได้รู้ รู้ไกด์นิดหนึ่ง เขียนว่า ซี อี โอ เมื่อกี้คือถ้าเป็นโพรไฟล์ในแบบไอจี คือเข้าไอจีได้เลยนะ โพรไฟล์ระดับแบบผู้หญิงในไอจีอะ อืม ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะทุกคน ซึ่งผมอยากรู้ว่าถ้าอีก range ราคาหนึ่งที่มันใกล้กันเนี่ย มันจะมีความ
เมื่อกี้พี่ดู ซี อี โอ ใช่ไหม?
ใช่ พี่จะให้ผมดูอะไร เจ้าของ
เอ็ม ดี
<chuckles>
เนี่ย
เมื่อกี้ ซี อี โอ ไปแล้วนะครับ
อาพี่เปรียบเทียบว่า ซี อี โอ กับ เอ็ม ดี มันแตกต่างกันไง หน้าตา เห็นไหม อันนี้
โอ้โฮ
เห็นไหม <chuckles>
ซี อี โอ อะ คือไอจีเลื่อนแบบว่าไถ ไถ Reels ได้อะ
อืม
แต่ เอ็ม ดี คือ
บางคนนะ อันนี้บางคนนะ
พี่เอาแบบเวอร์มากอะ
นางแบบ
เฮ้ย แต่ เอ็ม ดี พี่มีอีกรูปไหมของคนอื่น ผมขอผมไม่อยากเชื่อพี่เลย
เขาดูได้
แต่อันนี้มันทุกคนมันเวอร์มากสำหรับ เอ็ม ดี เอ็ม ดี คือ feeling ของภาพโปสเตอร์อะ
เนี่ย อันนี้ เอ็มดี
เอาแบบเห็นภาพเลยนะ
อันนี้
คุณจะเห็นภาพแบบเคยถ่ายพวกแบบถ่ายแบบโปสเตอร์เปล่า
ถ่ายแบบเลย
หรือแบบถ่ายแบบ feel ถ่ายแบบ feel เอ็ม ซี เลยอะ
เขาอาจจะ
เขาจะไม่ใช่ เอ็ม ซี นะ ผม ผมหมายถึง mood มันประมาณนั้น
สวยกสวยกว่า
เฮ้ย โอ้โฮ มาทางนั้นเสียแล้ว แล้วพี่เล่นแต่คัดแต่ตัวท็อปให้ผมดูอะ
ใช่
อืม แต่ เอ็ม ดี นี่คือกดนะ คือถ้าอยู่ตรงนี้แล้ว อย่างเงี้ย กดเลย
มาตรฐานส่วนมากจะอาบราคา
คือ เอ็ม ดี
เอ็ม ดี
เห็นไหม แสดงว่านี่คือ
ใช่
type แบบ mass ๆ ทั่วไป
ใช่
type แบบชายไทยวัยทำงาน
ใช่ค่ะ จริงจริง
เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ย อุ๊ย ตรงหมดเลยอะ พี่ขายผมได้แล้ว
เหมือนเหมือนพี่เคยมานะเนี่ย อ๋อ คุยกับ อี พี ที่แล้ว
อี พี ที่แล้ว
ใช่
<chuckles> แต่ถ้าสรุปเมื่อกี้คร่าวๆได้ดูไปแล้ว ได้ดู เอ็ม ดี กับ ซี อี โอ ไป ซึ่ง ซี อี โอ จะแพงกว่านิดนึง แต่ แต่ แต่ถ้า type type ที่ผมดูผมว่า
ใช่
เอ็ม ดีคือดีเลย
เอ็ม ดี ใช่ค่ะ
เอ็ม ดี และราคาไม่แรงด้วย
ใช่ค่ะ ราคากลาง
ราคากลางๆ
ๆ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็น type แบบวัยทำงานอย่างเราเนาะ เออ ประมาณนี้แหละดี
สมราคา
หลายคนที่ดูวันนี้ผมหวังว่าทุก
ชอบไหมคะ?
ชอบไหมคะ หมายถึง
พี่ชอบไหม?
อ๋อผมใช่ไหม
อ๋อ <chuckles>
ชอบ เพราะผมว่าทุกคนทางบ้านก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะมาเปิดประสบการณ์ แล้วก็เปิดรอบกับพี่ปิ่นที่เป็นคนรู้จริงรู้ลึกด้าน detail จริงรู้กว่านี้นะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเล่าใน
รู้
อี พี ต่อๆไปก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ ในรายการ The Bank เปิดรอบสำหรับวันนี้เจแล้วก็พี่ปิ่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ๆ สวัสดีค่ะ
เอ็ม ดี
เอ็ม บี
นี่ถ้ามี สิบ อี พี ก็คือโดนไป สิบ วี ไอ พี แล้ว
ใช่